ชายคนนี้เข้าสู่วงการค้ายาเสพติดตั้งแต่อายุ สิบสาม โดยชายคนนี้มีชื่อว่า Little John โดยก่อนที่เขาจะมาค้ายาเสพติดนั้น เขาได้เป็นเจ้าของบ้านพักเด็กในชื่อ
Diddyland.
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แถมถูก เอฟ บี ไอ ตามล่าฆ่าหัวอีกด้วย จากนั้นเขากับเพื่อนอีกสองคน จึงเริ่มธุรกิจค้ายาเสพติดอย่างบุหรี่กัญชาท่อม และตัวเลข สาม
เอาตัวเลขสามเหรอพี่
แต่ลิตเติ้ลจอห์นเริ่มค้ายาได้แค่ ห้า วัน เขาก็ถูกตำรวจ เอฟ บี ไอ และแบทแมนตามล่าไปฮอดตลาดในข้อหาภัยสังคมเปโด และข้อหาร้ายแรงอีกมากมาย เพื่อนของเขาได้ถูกรวบคาที่เกิดเหตุส่วนเขาได้หนีมาหลบอยู่ในกุฏิที่วัดแห่งหนึ่ง แต่ก็ถูกทหารล้อมรอบกุฏินั้นจนไม่มีทางหนีแล้ว และด้วยที่ว่าในไอ้จ้อนของเขานั้น เขาได้ยัดยาเสพติดเอาไว้จำนวนมากเพื่อซ่อนหลักฐาน เมื่อลิตเติ้ลจอห์นหมดหนทางจนมืดแปดด้าน เขาได้หันไปเห็นพัดลมเก่าๆไร้ฝาตัวหนึ่งกำลังหมุนด้วยความเร็วมาก จนมองไม่ทันลิตเติ้ลจอห์นจึงมีความคิดโง่ๆขึ้นมาทันที เขาเริ่มถอดกางเกง และเริ่มเอาไอ้จ้อนของเขาใส่พัดลมตัวนั้น จนมันถูกปั่นเละไม่เป็นชิ้นดีเลยล่ะ เขาได้กรีดร้องออกมาจนแบทแมนเข้ามาเห็นแล้ว แจ้งรถพยาบาลพาเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาให้เขาหายดีแล้ว จึงพาเขาดำเนินคดีต่อไป